ประวัติความเป็นมา ปรางค์กู่บ้านแก้งสนามนาง เป็นโบราณสถานที่สันนิษฐานได้ว่าอาจจะสร้างขึ้นในสมัยพระเจ้าชัยวรมันที่เจ็ด ประมาณ เจ็ดสิบ ปีก่อนพุทธศักราช ราวพุทธศตวรรษที่ สิบแปด ตัวปราสาทพบว่าประตูทางเข้าหันไปทางทิศตะวันตก ซึ่งเป็นปราสาทในศิลปะขอม มีลักษณะคล้ายกับปราสาทนครวัด อาจจะเพื่อบูชาบูรพกษัตริย์ที่ล่วงลับไปแล้ว หรือที่ปราสาทหันหน้าไปทางทิศตะวันตก และข้างหน้าตรงกับแม่น้ำชี อาจจะเพื่อให้สะดวกต่อการคมนาคมในอดีต อีกข้อสันนิษฐานหนึ่งในด้านความเชื่อ สาเหตุที่ปรางค์กู่บ้านแก้งสนามนางหันหน้าไปทางทิศตะวันตก เพราะว่าในทางศาสนาพราหมณ์ฮินดู เชื่อว่าทางทิศตะวันตกเป็นที่ประทับของพระวิษณุหรือพระนารายณ์ ซึ่งในปัจจุบันปรางค์กู่บ้านแก้งสนามนางมีอิทธิพลต่อความเชื่อ ความรัก ความศรัทธาของคนในชุมชน จะเห็นได้จากการสัมภาษณ์ปราชญ์ชุมชนได้ให้ข้อมูลว่า ชาวบ้านบ้านแก้งสนามนางและหมู่บ้านใกล้เคียงมีการรวบรวมกลุ่มทำพิธีบวงสรวงปรางค์กู่บ้านแก้งสนามนาง เป็นประจำทุกปี ซึ่งมีพิธีกรรมคล้ายคลึงกับการทำบุญกลางบ้าน คนในชุมชนเชื่อว่าการทำพิธีบวงสรวงปรางค์กู่บ้านแก้งสนามนาง เป็นการระลึกถึงบรรพบุรุษและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ซึ่งจะส่งผลให้การดำเนินชีวิต การเกษตร การค้าขาย ส่งผลให้คนในชุมชนประสบความสำเร็จ และมีชีวิตที่ดีขึ้น ปัจจุบันมีการบูรณะปฏิสังขรณ์โดยกรมศิลปากร ในอนาคตอาจจะได้เป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์ทางโบราณคดีของชุมชน เพื่อสร้างรายได้ให้แก่ชาวบ้านในชุมชน หลักฐานทางโบราณวัตถุ หลักฐานชั้นต้น ปรางค์กู่บ้านแก้งสนามนาง ฐานรูปเคารพ ฐานรูปเคารพได้รับการยืนยันจากนักโบราณคดี ยืนยันว่าเป็นของจริง และมีการขุดค้นทางโบราณคดีโดยศิลปากร ฐานรูปเคารพถูกสันนิษฐานว่าเป็นของจริงเนื่องจากปรางค์กู่ที่อื่นมีลักษณะฐานรูปเคารพเหมือนกัน เช่น ปรางค์กู่ขอนแก่น ปรางค์กู่สุโขทัย เป็นต้น พบว่าจากการให้สัมภาษณ์ของปราชญ์ชาวบ้าน มีการให้ความเห็นตรงกัน หลักฐานชั้นรอง หนังสืออ่านเพิ่มเติมเรื่องแก้งสนามนางบ้านเอ็ง โดย สุภารัตน์ นันตลิ เอกสารข้อมูลเบื้องต้นปรางค์กู่บ้านแก้งสนามนาง โดย ปรเมษฐ์ ผลนา